แล้ว คือนิดหนึ่งคือเวลาคนที่ต่างศาสนิกคือเราบอกว่าอิสลามเนี่ยคือศาสนาที่เที่ยงแท้และเป็นศาสนาที่พระผู้เป็นเจ้ายอมรับทีนี้คนกาเฟรเขาจะบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นถ้าอิสลาม เป็นศาสนาที่เที่ยงแท้จริงๆแล้วทำไมอัลลอฮ์ไม่ให้ มนุษย์เนี่ยยอมรับอิสลามทั้งหมดและทำไมให้เขาเป็นกาเฟร นี่คือพระเจ้าของท่านเนี่ยกำลังจะซอเลมเขาหรือเปล่า
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงยืนยันด้วยพระองค์เองไว้ในอัลกุรอานบอกอินนัลลอฮะลายัซลิมุนนาซะชัยอา อัลลอฮ์ไม่ได้ซอเลมอัลลอฮ์ไม่ได้อยุติธรรมกับคนหนึ่งคนใดเลยเปล่าเลย
ครับ
ลากินนันนาซะอัมฟุซะฮุมยัซลิมูนมนุษย์เองต่างหากที่เขาอาธรรมต่อตัวเขาเอง คนที่สมองกลวงสมองฝ่อบื้อบ้าใบ้
ครับ
สติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์อันนี้อยู่นอกกรอบอัลลอฮ์ไม่เอาโทษ แต่คนที่ ได้ยินได้ฟังคนไม่ได้ยินได้ฟังเอากันออกไปเหมือนอย่างที่เรายกกุรอานให้ฟังไปแล้วคนที่ไม่ได้ข่าวสารข้อมูลไปไม่ถึงไม่รู้เรื่องเลยอ่ะอัลลอฮ์ก็ไม่เอาโทษปัญหาก็คือคนที่รู้
ครับ ครับ
คนที่รู้แต่ปฏิเสธ
เพราะพื้นฐานคือเขาเกิดมาเป็นคนกาเฟรอยู่แล้วพอเกิดมาเป็นกาเฟร
พื้นฐานอย่างเราก็เราก็อธิบายไปแล้วเด็ก ที่เกิดมาทั้งเด็กกาเฟรทั้งเด็กมุสลิมบริสุทธิ์ทั้งหมด
ครับ
บริสุทธิ์ทั้งหมด
คือพื้นฐานนี่คือมุสลิม
อืมบริสุทธิ์ทั้งหมด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเล่าให้ฟังในอัลกุรอานบอกว่าก่อนที่มนุษย์จะเกิดมาบนโลกใบนี้เนี่ย อัลลอฮฺสอบพวกเขาก่อนนะถามพวกเขาก่อนอะลัสตุบิร็อบบิกุมข้าคือองค์อภิบาลของพวกเจ้าใช่ไหม นั่นแหละก่อนที่จะมาบนโลกดุนยาเนี่ย
ครับสอบมาก่อนแล้ว
ถามสอบสอบมาก่อนแล้ว กอลูบาลาตอบรับกันใช่ครับแต่พอมาจริงๆแล้วก็ อ่าก็มีทั้งเชื่อมีทั้งศรัทธาถามว่าคนที่เชื่ออัลลอฮ์ไปบังคับให้เขาเชื่อหรือเปล่า เขาเข้าใจหรือว่าคนที่เป็นมุสลิมแล้วได้สวรรค์ทั้งหมด เข้าใจอย่างนั้นหรือ
ไม่ใช่ทุกคน
เชื่อถูกหรือเปล่าวันกิยามัตนี่สอบนะ พอเชื่อถูกแล้วอ่าพอเชื่อถูกแล้วไปดูอามัน
ครับ
สอบอามัน จากพื้นฐานความเชื่อที่ถูกต้อง ไปสอบเรื่องปฏิบัติเรื่องปฏิบัติเรื่องแรกที่จะถูกสอบก็คือเรื่องละหมาดใช่ไหมล่ะ
ละหมาด
ไปใครที่มีอามันที่ดีเลิศกว่ากันที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัดคอละฮุลลอฮุลญันนะตะอาลามา กานะมินันอามันอัลลอฮ์จะให้เข้าสวรรค์โดยขึ้นอยู่กับผลงาน
ครับ ว่าการปฏิบัติปฏิบัติอย่างไร
อืม เพราะงั้น มุสลิม คนที่เป็นมุสลิม อย่าได้ตีปีก
อย่าได้พยอง
อย่าพยอง คิดว่ารอดแล้ว
ครับ
ก็มีโอกาสที่จะตกนรก ได้
ก็มันก็ละลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดะคลันญันนะห์
คือคำพูดนี้เนี่ยเป็นคำพูดที่ซอฮีฮ์
ครับ
ถูกต้อง ที่นบีบอกมังกอละลาอิลลัลลอฮ์ใครที่ปฏิญาณยืนยันไม่ใช่ไม่ใช่สักแต่ว่ากล่าว
ครับผม
แบบพวกมุนาฟิกีนนะ
ครับ
มุนาฟิกีนก็ปฏิญาณยืนยันเหมือนกันแต่ด้วยหัวใจที่ศรัทธาเนี่ย ปฏิญาณยืนยันด้วยหัวใจที่ศรัทธาจริงๆเนี่ย ได้เข้าสวรรค์ท้ายที่สุดแล้วได้เข้าสวรรค์ ขนาดว่าอบูซัรริลอัลกิฟารีซอฮาบะห์ของนบีถามนบีแม้ว่าเขาจะซินานบีใช่ แม้ว่าเขาจะลักขโมยใช่ แต่บั้นปลายแล้วเนี่ยได้สวรรค์หลังจากที่ชำระ
ครับนำชำระโทษแล้ว
หลังจากที่ชำระโทษแล้วเพราะงั้น คนที่มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จากหัวใจบริสุทธิ์ทุกคนเนี่ย บั้นปลายแล้วได้สวรรค์แต่ก่อนได้สวรรค์ไปไหนก่อนขึ้นอยู่กับอามัน ขึ้นอยู่กับ การปฏิบัติตอนนี้พอเราไม่แจงเนี่ยคนบ้านเราก็เข้าใจผิดไอ้ตอนอยู่ดีๆเนี่ยจะทำชั่วทำเลวอะไรมันช่างหัวมัน หรือบางคนไปเตือนก็เรื่องของกู
อย่ามา
อืมตอนดีๆไม่เตือนกันไม่บอกกันแต่พอใกล้ตายแล้วเฮ้ยมุจะเว้ย
ครับ
เฮ้ยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มุจะเว้ยเฮ้ย นะคิดว่าจะเอาคำนี้ เป็นคำสุดท้าย
ครับผม
ไปสวรรค์ ใช่ไหม
ครับ
ก็ใช่นบีบอก ใครที่ คำสุดท้ายเขากล่าวด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ในนี้เชื่อมั่นศรัทธาต่อแล้วได้สวรรค์แต่ก่อนไปสวรรค์ไปไหนนั่นแหละขึ้นอยู่กับไอ้ตอนยังดีๆอยู่นะไปทำอะไรยังไงมาบ้าง
ครับ